โอ้ งามๆ โอ้ยเห็ดยังมาเกิดอยู่ตรงสิ งามๆเลยนะครับ นี่ ได้ปนแล้วป่ะนี่ อื้อหือ ดอกเดียวพอปน อุ้ยกำลังงามครับผม เห็ดไข่ นี่ เอาละครับผม เต็มตาแล้วครับบัดนี้ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขสุขคนครับมื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกครับผมนี่ ที่บ้านมาตกครับผมพอมาหอดปลาแล้วตกเลยครับตกแห้งเติบนะครับผมวังนึงนี่ เอามาเลาะหาเห็ดที่เก่าครับผมแยกย้ายกันหากับน้องแพงครับผมมากันสามคนกับน้องชาย ไม่รู้ว่าสิหมานบ่เห็ดก็ออกหลายมือแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าสิเหลือหลายปานใดน้องครับผมลองเลาะเบิ่งก่อนครับ บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้ วังฝนตกแห้งๆวังนึงนี่บ่ได้ทายผมเก็บมาได้สี่ห้าดอกนะครับนะ โอ้ดอกหนึ่งเห็ดนาเลยอ่ะ เนี่ย เกิดบ่หลายปานใดมองละดอกสองดอก เห็ดหน้าแร่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงน้ำหมากนะครับผม ได้บ่ ได้อยู่ครับผม พูดเห็ดนาแลดอกนึง ตกหำ แห้งเปื่อยไว้ครับผม อันนี้พอได้อยู่ เห็ดหน้าแร่ครับผม แต่ละดอกสองดอก ดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับเห็ดนาแล พอเทละดอกนะครับผมบ่หลายปานใด นี่ดอกหนึ่ง เกือบเปื่อยแล้ว ได้อยู่นะครับ อ่ะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็มัน นี่เห็ด <coughs> ดอกเปื่อยๆครับผม แต่คุ้มไม่นี่ดอกนึง ออกหลายมือแล้วครับมันก็เลยบ่เป็นมู อันนี้มัน หลงเหลืออยู่ ดอกนึงครับ พอเทละดอก <laughs> นี่ก็ดอกนึงครับผม มาแหละ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่เปื่อยเร็วนะครับผมไม่รู้ว่าได้หรือ น่าจะได้อยู่ แกงได้อยู่ แต่ว่าล้างยากนะครับ <laughs> มื้อนี้ขี้ ขี้ดิน ฟงใส่หลาย ฝนลิ้นลงไหมแล้วครับผม เห็ดนาแลดอกนึง ดอกครับ เห็ดนาแล อืม ดอกงามอยู่ครับผม ฝนตกอีกแล้ว ที่สิเปียกเลยครับมีสองดอกนะครับ หมองละดอกสองดอก แตกซ้ำดอกนะ ดอกนึงครับ ห่างๆครับผมแต่ว่าก็ได้ เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนาะมองละดอก ก็น่าจะพอได้แกงอยู่ เลาะไปเรื่อยๆ นี่เด็ก เก็บมาแล้ว อีกจุดนึง อืม จูงน้ำอยู่ครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้หินทับ ได้ปะ เปื่อนเบิดครับผม ดอกหนึ่ง คือจังเห็ดไข่ครับผม อยู่ในหล่องน้ำเดี๋ยวผมลงไปเบิ้งนะครับ แม่นครับผมเห็ดไข่ครับ มาเกิดน้ำจังซี่โอ้ เห็ดไข่ ดอกเดียว เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึงครับผม เกิดบ่มีโมมีพวกดอกเดียว ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็มันครับ มันก็ดอกสองดอก งานนี้ดอกนึง อันนี้เห็ดข่านะครับเนี่ยเห็ดข่านี่ที่ขม เห็ดหน้าแร่ ดอกหนึ่ง งามอยู่ครับผม โอ้เสียดายนะ เปื่อยแล้วครับผม อันนี้ก็เปื่อย ได้ดอกเดียว นี่ เหลืออยู่จุ่มหนึ่ง ครับ ดอกหนึ่งครับผม โอ้ยดอกว่าไงครับดอกนี้ โอ้ แข็งดีอยู่ครับผม สองดอก ไอ้ยะ เปื่อย ได้ดอกเดียวครับผม พอเห็ดนาเขียวครับผม หมูหนึ่ง บางคนก็เอิ้นเห็ดนาแลครับเห็ดอันนี้ ปูนก็มีครับสองสามดอก โอ้ดอกแข็งดีครับอันนี้ บ่ค่อยเปื่อย พอหมูมันแล้ว รสชาติก็คือกันครับผมคือเห็ดนาแหล่ อืมอันนี้ก็ได้อยู่นะครับ อีกสองดอก สามดอกโอ้เปียอีก ใต้ใบไม้ ขึ้นล้าหน่อยนึงนะครับผม บ่เป็นหยังน้อยเดียว ปุ่นกำลังงามครับผม อันนี้อยู่ใต้ใบตองมันบ่เปื้อนครับ ฮะ นี่ครับผม เก็บไปเก็บมา ได้หลายเติบอยู่นะครับนี่ฮะ เกิดอยู่กับหนองน้ำครับผม หลายดอก อืมนี่ ครับ เห็ดนาเขียว นี่ดอกนึง อีกนะครับ โอ้มองนี่เกิดเป็นมูเลย เนี่ยมองมันเกิด ข้างร่องน้ำครับ ฮะได้เห็ดหน้าเขียวนี่หลายเติบเนี่ย หาเบิ่งอีกครับผม เกิดอยู่หมองชันๆครับผม ดอกงามอยู่ ตอนหน้าพูดเห็ดยังโมโหครับผมขาวงามจุง เห็ดคา โอ้ยสมมติเป็นเห็ดไข่เลยเนาะ เห็ดคาครับผม เห็ดคาบ่เอา เห็ดหาดดอกหนึงครับ ดอกงามอยู่ เห็ดนาแลดอกหนึงครับผม อืมงามอยู่ดอกนี้นะครับ แข็งอยู่นะครับเนี่ย ขึ้นล้าครับผมบ่ได้ สองดอก เดี๋ยวมันเห็ดยังเนี่ย ไม่นุ่นๆนี่ครับผม โอ้เห็ดนาเขียวนี่ เปื่อยครับ เก็บได้เป็นบางดอก ได้อยู่ครับผม เห็ดมันมาลี่เกิดอยู่ ข้างหนองน้ำนะ นี่เห็ดหยัง คือจังเห็ดนาแหละ แกงได้อยู่ เกือบเปื่อยนะครับ โอ้เห็ดไข่ดอกว่าไง โอ้พุ่นทางหน้าก็มีครับผมจูมมัน ดอกเดียวพอปน นี่ครับผม เห็ดไข่ นี่จูมมัน งามๆเลยนะครับ ดอกหนึ่งเห็ดไข่ครับผม กับจูมหนึ่ง นี่ ได้ปนแล้วปะนี่ โอ้เห็ดไข่ครับผมพอมองไว้เลย แต่ดอกใหญ่ๆมันดีเกิดอยู่กับ หนองน้ำนี่สิบ่ สองดอก โอ้ งามๆ ขาขาดแล้วครับ นี่ เขียวๆเลยครับ นี่เดี๋ยวผมพามาเบิ้งนี่ เห็ด เห็ดนาเขียวนะดอกนี้เอาวางไว้นี่ก่อนครับผม นี่มันดีเกิดอยู่จังซี่ครับผม เกิดน้ำหูหน่อยๆพี่น้องเอ้ย อู้เพีย อู้ด่ะ ตั้งหลายดอก อู้ โอ้ยเห็ดหยังมาเกิดอยู่จังซี่ โอ้ยเห็นพระนี่ขอวางก่อนนะ อู้น่ะ เป็นหมู่เลยครับผม ได้บ่นี่ เอาอยู่นะครับ เห็ด เห็ดลี่เกิด อู้หูล่ะ ดอกกำลังงามก็มีครับผม เต็มตา เปื่อย โอ้ยขึ้นล้าครับผม เสียดายเนาะ เกิดอยู่ไปทั่วเลย <laughs> แต่ยางมาทั้งเท้งนี่บ่เห็นครับผม ดีที่ผมลง ลองน้ำมานะครับ ดอกน้อย ลื่น เดี๋ยว เปื่อย ได้ดอกเดียว นี่ไม่หูนี่ดอกนึง ได้แล้วครับ ฮะเห็ดไข่กับมีพี่น้องครับผมนี่เห็ดไข่ หล่นตาครับไปเลย อุ้ยหมูนี่พูดอะ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง อ๋อผมรู้แล้วปะเนี่ยเห็ดมันมาเกิด กับนาผาชันๆครับผม มองเป็นแปลนบ่ค่อยออกนี่ พูดนะเห็นบ่ครับเห็ดตะไคร้อยู่ฝั่งพูนนะครับผมดอกนึง พูดนะ เอาเห็ดอันนี้ก่อน เห็ดขาว สามดอก ได้อีกดอกแล้วเห็ดไข่ นี่ เอาละครับผม เต็มตาแล้วครับบัดนี้ คือสิพอแล้วครับยางมาโดนเติบแล้วประมาณช่วงสุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ได้เห็ดนาเขียวหรือว่าเห็ดนาแลนี่แหละหมูหนึ่งครับผมแล้วก็เห็ดตะไคร้ ดอกใหญ่ๆนี่สี่หาดอกพี่น้องครับผมเอาหมานอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ นี่เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เอาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะผลงานที่ได้กับหมานเกินคาดนะครับนี่ไม่ได้ช่วงท้ายๆนะครับเนาะช่วงแรกๆนี่บ่ค่อยได้เห็ดนะครับไม่ได้มอง สุดท้ายนะครับฮะถือว่าหมานอยู่ครับ ส่วนผลงานน้องแพงก็เบิ่งได้ในช่องหักบ้านนานะครับน้องแพงกลับบ้านก่อนครับมื้อนี้ ผมก็ได้กลับบ้านคือกันครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ รถจอดอยู่นี่